วันนี้นะครับเจริญบิ๊กไบค์นะครับจะพาไปดู 10 จุดเด่นของ Kawasaki Z650 คันนี้นะครับปีคศ 2018 นะครับถือว่าเป็น รถจักรยานยนต์ที่ออกแบบมาสำหรับคนไทยนะครับให้ความคล่องตัวนะครับขับขี่ได้สะดวกทั้งในเมืองแล้วก็ ออกทริปนะครับแตกต่างพอตัวนะครับแต่ Kawasaki ยังคงเลือกใช้ 2 สูบนะครับที่แน่ๆคือ ER เลิกผลิตนะครับมาเป็นตัวนี้แทนนะครับคือ Z650 นะครับมีหม้อน้ำตรงนี้นะครับขับทางไกลได้สบายนะครับคันนี้ให้ 68 แรงม้านะครับ ที่ 8,000 รอบนะครับถือว่ามาเร็วนะ แรงบิดก็ 65.7 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบนะครับคันนี้มีจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นระบบ Assist Slipper Clutch นะครับโช้คนะก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็น Telescopic นะครับ 41 มิลลิเมตรเหมือนกันนะด้านหลังจะเป็นโช้คที่ปรับ preload ได้นะครับมาดูไซส์ของจานเบรกนะครับ300มิลลิเมตรนะครับจานเบรกหน้านะ ข้างหน้าเนี่ยจะมีปั๊มคู่นะครับซ้ายขวานะครับ ABS ของคันนี้นะครับเซ็นเซอร์จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอยู่กับปั๊มฝั่งซ้ายนะ จานฝั่งนี้นะครับ ABS จะมีให้ทั้ง หน้าหลังนะครับ ก็น้ำหนักรวมของเหลวแล้วนะครับ187กิโลกรัมข้อดียังไง สำหรับน้ำหนักที่มันเบานะครับก็คือมันขับแล้ว เวลาเจอรถติดๆที่ต้องยักซ้ายยักขวานะครับมันคล่องตัวนะแล้วก็ torque มัน แรงบิดต้นมันใช้ได้นะครับใช้ได้นะ สไตล์ ER เลยนะครับมามันมากนะครับคันนี้ถังน้ำมัน15 ลิตรนะครับยางเนี่ยเดี๋ยวมาดูนะคันนี้ใส่มาเท่าไหร่นะครับ ยางหลังเนี่ยเป็น ยางแชมเปี้ยนนะครับเจ้าของใส่เข้ามาเป็น180 55 ขอบ 17 นะครับใส่มาใหญ่ขึ้นนะครับทำให้มิติรถมันดูสวยขึ้นนะครับ ยางหน้ายังเป็นสเปคเดิมนะครับที่120 70ล้อแม็กขอบ 17 นะครับดอกยางยังใช้ได้อีกนานนะครับผม จบแล้วนะครับ10 ข้อสำหรับ Z650 นะครับ มีของแต่งอะไรบ้างนะครับก็มีชิวหน้านะครับเป็นชิวซึ่งใส่ขาตั้งมาแล้วก็ยกชิวขึ้นสูงขึ้นนะครับถือว่ากันลมได้ดีนะครับแล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์นะครับมือคลัตช์มือเบรกนะครับแล้วก็เป็น ใส่ท้ายสั้นมานะครับเพื่อให้มันดูแบบกระชับสวยขึ้นมี ไฟเลี้ยวตาแมวนะครับ ขับดีศูนย์ตรงนะครับคันนี้เป็นสตาร์ทมือชึ่งเดียวติด ท่อยังเป็นท่อเดิมด้วยนะครับคันนี้จริงๆเนี่ยใครชอบท่อแต่งนะ เอาไปผ่าได้นะครับแวะร้านท่อให้เขาผ่าให้ เครื่องยนต์กันนะครับฟังเสียงเครื่องกัน คันนี้ใหม่เข้ามา 28,800 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเลยนะครับ เสียง Kawasaki Z650 คันนี้นะครับ จะมีสไตล์ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับเพราะว่ามันเป็นรถ2สูบนะ แต่ได้เรื่อง torque ต้นนะครับ เดี๋ยววอร์มเครื่องสักนิดหนึ่งนะครับ หม้อน้ำของเขาใหญ่นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าขนาดมันเท่าไหร่นะครับ เลขเครื่องของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือเป็น โครงของตัวรถนะครับเป็นเฟรมถักแบบนี้นะครับน้ำหนักมันก็เลยเบาลงนะครับ น้ำหนักเบาลงส่งผลดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ มาตรวัดของคันนี้จะเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับเป็นวิ่งขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ก็ บอกเรื่องรอบเครื่องยนต์ได้ถึง 13,000 รอบนะครับ ไฟเลี้ยวติดครบนะครับด้านหลังเป็นไฟตาแมวนะ อ่ะได้ที่แล้ว มา เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับ สวยเลยนะครับมือหนึ่ง200,000 ปลายนะ270,000 280,000นะคันนี้นะเรื่องท่อไม่ใช่ปัญหานะครับผมว่า หาสไตล์ท่อที่เราชอบแล้วก็จัดเปลี่ยนไม่กี่บาทนะ ไป โซ่สเตอร์ยังเต็มนะครับเพื่อนๆสวยนะครับตัวนี้มือคลัตช์จะเป็นสีแดงนะครับแดงอมชมพูนะกระจกปลายแฮนด์ก็แดงเหมือนกันนะครับ โซ่สเตอร์ยังเต็มนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะคันนี้นะ